เพราะเขาได้หลักของใจเป็นฆราวาสมาเด้ ปฏิบัติเจงเด้เป็นฆราวาสหลวงปู่เนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่ ผู้ประถากพ่อแม่ปฏิบัติพ่อแม่อย่างดี ส่งพ่อแม่กินข้าวกินน้ำแล้วก็ เฮาก็ไปแล้วได้ สัมภาระได้กดเฮาซื้อกดเป็นฆราวาสเขาป้ามองได้เป็นตะย่านไปปักกดอยู่หันละเฮานี่เป็นฆราวาส ภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ เฮ็ดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นพลังไงเนาะ มันก็ได้ดีด้วยบัดมันโดนต่อโดนเฮ็ดจริงเนี่ยคนจริงเนี่ยหลวงปู่นั่นน่ะ เฮ็ดบ่บ่ว่าบ่กราบพระง่ายๆเด้ ไปกราบมันหยังเนาะ เฮาก็มี เข้ากันหยังล่ะเฮาก็ มีหลักของใจล่ะแม่ เฮาก็ช่วงหลังมาช่วงเฮาปฏิบัติธรรมจริงเฮาถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อแม่เฮาสิไปจะสิไปกราบเป็นหยังพระ ไปกราบเป็นหยังล่ะเนาะพระเล่นบั้งไฟอยู่เนาะพระบ้านเฮาแม่ พระกินเหล้าเมาอยู่แหม่พระจีบผู้สาวอยู่แหม่สิเป็นจังได๋พระใจเงินใจทองจับใจใช้สอยเงินทองอยู่สิไปกราบเป็นหยังเนาะ พระเจ้าเพิ่นห้ามแล้วแม่ ห้ามจับใจใช้สอยเงินทอง ห้ามรับเงินทอง ห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันก็ระว่าญาติโยมก็ห้ามไว้เนาะถ้าจำเป็นต้องรับ ก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ ถ้าจะใช้จ่ายก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่าย บอกง่ายเลยตั้งแต่บวชมานี่เขาบ่เคยทำอย่างที่ว่าผิดธรรมวินัยเลย แม้แต่ขุดดินดายาเนี่ยบ่เคย นั่นเวลาปวดเหี่ยวปวดหยังเนี่ยห้ามเหี่ยวรถของเขียวห้ามเหี่ยวรถลงน้ำ นั่นหาใบไม้ที่มันแห้งแล้วมาลองโอ้หลวงปู่เนี่ยพร้อมเบิดนั่นล่ะ นั่นเวลาที่ไปใจมาใจนี่เฮาจึงแน่ใจใจใจว่าเฮาบริสุทธิ์ด้วยศีล หลวงปู่จึงกล้าบอกอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะเฮ็ดพระทุกมื้อนี่โอ้ยเนาะ คันเป็นไปได้อีหลีนี่สิบ่มีผู้ใดเห็นหลวงปู่เด้คันบ่แม่นวิบากกรรมหลวงปู่มาแนวนี้ หลวงปู่สิอยู่ป่าอยู่เขาหลวงปู่จนตายเด้ เพราะหลวงปู่ปฏิบัติมาแนวนี้มันหลวงปู่ก็สร้างตัวน่ะ สร้างวัดว่าอารามหมดตัวหลวงปู่สิสร้างธรรมสร้างวินัยเออหลวงปู่สิเคารพธรรมเคารพวินัยสร้างคนเฮ็ดหยัง ธรรมวินัยต้องโดดเด่น ธรรมวินัยต้องอยู่จังซี่เพิ่นสร้างไว้เฮาแล้ว เฮาต้องดูแลรักษาไว้ นี่คือมูลมรดกพ่อเฮาก็คือธรรมคือวินัยวินัยของพระศีลของพระเนี่ย ถ้าคุณน่ะบ่สามารถรักษาศีลได้สมบูรณ์บริบูรณ์คุณก็บ่พระบ่เต็มบาทเด้บัดนี้ พระขาดบาท พระเหลือสตังค์พระเหลือสลึงนั่นแหละมันก็ซ้ำนั่นแหละแล้วสิไปกราบเฮ็ดหยังบัดนี้ เฮาถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่เป็นฆราวาสพุ่นน่ะ สิเฮาไปกราบพระธรรมดาเฮาบ่ได้กราบเนาะ เพราะเรื่องภาวนาบ่รู้ที่ฮู้แต่เทศแหล่เทศเสียงเล่นพระเวทเล่นบั้งไฟเล่นมวยพุ่นน่ะเอาจังได๋เล่นไก่ตีไปซั่นน่ะเขาจังได๋ซั่นน่ะ เฮาก็บ่ไปกราบเด้เฮาบ่เป็นพระบ่เป็นสมณะก็พากันบวชมาซื่อๆเนาะ ก็บ่ได้ไปว่าเขาหยังสมัยก่อนนั่นน่ะ แต่ซุมื้อเนี่ย มันจำเป็น เขาเป็นหน้าที่ เดี๋ยวนี้เฮาเป็นครูเป็นบาเขาแล้ว เฮาก็จำเป็นต้องเว้า ความเป็นจริงให้ฟัง สิเฮาไปด่าหมู่ด่าพวกเฮาบ่ได้ด่า หมู่ที่ว่าเฮาด่านั่นก็แล้วแต่เฮาบ่ได้ด่าผู้ใดเด้เฮาเว้าตามความเป็นจริงเนี่ย นี่คือหลักคำสอนเป็นเนี่ยแบบนี้ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติตามไผสิปฏิบัติตามถ้าเฮาบ่รักษาไผสิรักษาบัดนี้ เพิ่นก็ห้ามเด้นั่นห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงยาวยังไปเทศแลเทศเสียงอยู่นั่น เห็นบ่ล่ะ ห้ามเดียรฉานวิชาห้ามเรียนเดียรฉานวิชาในศาสนาเราโดยเด็ดขาดนู่นไปเฮ็ดกุมารทองขายอยู่ ลองคิดเบิ่งทีล่ะ ไปเฮ็ดกุมารทองขายไปเฮ็ดอัน กะละวงกะละเวกขายไปเฮ็ดปาเงินปาทองขายอยู่เอาจะเอาจังได๋ซะนะ ปลุกเสกเครื่องรางของขลังปานว่าเพิ่นเป็นผู้วิเศษ บ่เห็นพระพุทธเจ้าเลยบ่เห็นผู้เป็นพ่อเลย ความเคารพในพ่อบ่มีเฮาสิไปกราบหยังบัดนี้ พิจารณาเบิ่งเอาตัวบัด เจ้าเคารพป่าพุ่นตัวแม่ จะไปกราบป่าเจ้าเคารพพญานาคเจ้าจะไปกราบพญานาคว่าไงซั่น มันบ่แม่น เพิ่นให้กราบแต่พระรัตนตรัยกราบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ยอมเป็นยอมตายกามอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บ่แม่นมอบกายถวายชีวิตกับพวกพญาครุฑพญานาคฤาษีชีไพรแนวนั้นมันบ่แม่น เจ้าพ่อเจ้าแม่เหมือนโอ้ยเพิ่นเอาคักแท้ดอก อ่าตัวนี้ก็ดีอันนั้นก็ดี บูชาเจ้าแม่นั่นกาลีกาลุ่มก็ว่ากันไปอันมันก็เต็มหมดเต็มทุกอย่างที่ว่าไงซั่นน่ะบัด สิเฮาไปลงหมู่เฮาบ่ลงแล้ว สิเฮาไปตกมันลงน้ำหมู่เฮาบ่ไป พอหลวงปู่เห็นนรกเห็นสวรรค์นี่ไปฆราวาสพุ่นไหม ไปเที่ยวมาพร้อม ขอพญายมมาบวชพร้อม เขาสิเอาลงนรกน่ะ แต่ขอเขามาบวชนั่นเด้ โอ้ยข้าสิเอาอันลงนรกก็บ่ว่าดอกซั่นดอก ขอให้บวชซะก่อนซะไป เนี่ยบวชซะก่อนอยากตายคาผ้าเหลือง กันพญายมสิเอามาลงหมอนนรกก็ยังเอาลงซะไป เอาจังซี่เนาะ ก็เลยเลยมาบวช บวชแล้วก็ตั้งใจแล้วบัดนี้ผมเห็นแล้วแม่ คันคันคันพระเห็นคือหลวงปู่นี่จ้างมันก็บ่กล้าเฮ็ดซัวจักจักรูปดอกพระเนี่ย บวชมาซื่อๆเนาะ บวชมาล่วงโลกนั่น เอาเรื่องบุญเรื่องบาปเอาเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องมรรคผลปฏิภาณในตำรามาเทศกัน มันเห็นหยังบ่อยู่เนี่ย มันปกติถามมัน ใส่คำนี่ล่ะมันถึงใจดีมันเห็นหยังบ่ มันไม่เห็นแต่อัน ของของเขานั่นบ่จังขนเงินไปหลายร้อยล้านอยู่เห็นบ่ เห็นบ่ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ด้วยนั่นน่ะ คือว่าแม่นบ่ล่ะ เจ้าคณะภาคอีกเด้อบ่เห็นบ่ล่ะเบิ่งเอาที่ล่ะนั่นโอ้ย นี่แต่พวกเปรตพวกผีทั้งนั้นพี่หน้าเอา นี่หลวงปู่เลยบ่ลงไปง่ายๆตอนแรกก็ไปกราบครูกราบบาในช่วงที่เฮาเป็นฆราวาส เฮาก็บ่ลงเฮามาลงหลวงปู่หลาที่มาประตูผู้เจ้าก่อน เฮาลงสุดหัวใจเลย นำข้อวัตรปฏิบัติเพิ่น เบิ่งเพิ่นสายทางธุดงค์เพิ่น เบิ่งไม้ค้อนน้ำเพิ่นเบิ่งจิบน้ำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นค้อนน้ำแนวใดพระวินัยว่าแนวใดข้อนี้เพิ่นห้ามห้ามหาบน้ำให้หามได้ค้อนได้ เฮ็ดไม้ใหญ่ๆมันหนักข้างนึงสิค้อนน้ำขึ้นภูหลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขาหลวงปู่เฮ็ดแนวนั้น ได้ไม้ใหญ่ๆข้างนึงเอ่อให้มันเอาไปทางหน้ายาวๆค้อน แบบฉบับ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดมา เนี่ยล่ะเฮ็ดมาตั้งแต่ใดต่อใดอยู่ป่าอยู่เขา สิบ่มี สิ่งใดที่บอกว่า เป็นสิ่งที่ผิดธรรมผิดวินัย ป่าใดเขาใดผู้ใดไปมนไปเพื่อต้องการเห็น อาจเห็นธรรมแต่ธรรมอยู่ในใจเจ้าของนี่ละแต่ว่าอุปนิสัยเฮาเป็นจังซั่นถ้ามองได้น่ากลัวเนี่ยมันก็สิค่อยจิตก็ค่อยตอมร่วมมาร่วมมาร่วมมาหลวงปู่เป็นจังซั่น แต่มันยามคืนเนี่ยเสียง พวก ผีเนี่ยเสียงน่ากลัวเนี่ยนี่โว้ยเป็นตาฟังคือหยังเนี่ย จิตกับจิตกำลังกระเสือกกระสนดิ้นรนตามภาษาของจิตผู้มีกิเลสมันจะคอยตอมมาตอมมาเดี๋ยวความกลัวนั่นนั่นก็ค่อยร่วมเข้ามาร่วมเข้ามาก็เป็นปึกแผ่นเนี่ยนะจิตก็บ่วุ่นวายบ่ฟุ้งซ่านมันก็จะเป็นจังซั่นเอาสิ่งนี้ละ บางเทื่อในธรรมในผู้นี่โอ้ยจะมันเสียงหยังต่อเสียงหยังอ่ะ ว่ามันเสียง ผีเสียงสางเสียงกรีดร้องของพวกเปรตพวกอสุรกายพุ่นแล้วฉะนั้นเพราะอยู่รูปเดียว ก็ว่าเขานี่พระเป็นบ้ามาแล้วผู้นี่พระเป็นบ้ามาแล้วไป อยากเห็น เพื่อทดสอบจิตเจ้าของ ก็ต้องการมาต้องการผล ตายก็คือตายไปเลยหูตัวว่าเกิดภาวนาต่อสิบ่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกสิไปเกิดในเทวโลกภาวนาเดี๋ยวไวกว่า เจตนามันเป็นเจตนาที่ดิ่งเพื่อมรรคเพื่อผลนะ แม้ตายก็สิบ่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ ที่เกิดในเทวโลก เกิดในเทวโลกก็สิบ่ขอมาเสพกามอีก ที่ภาวนาเพื่อละกิเลสรวดเร็วที่สุดอยู่ในเทวโลกเป็นเทพบุตรอยู่หั่น จิตใจมันดิ่งแท้ดิ เมื่อเห็นพระธรรมดาบัดนี้โอ้ยรับบ่ได้ สิให้หลวงปู่ไปกราบไปอันนี้เขาโอ้ยจังได๋ล่ะ ในความรู้สึกนั่นก็เห็นบ่ล่ะ เป็นพระนุเถระที่เออเป็นพระเถระชั้นเถระชั้นผู้ใหญ่เห็นบ่ล่ะ เถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่โอ้ยเอาเงินไปเปย์สาวซะน่ะ ไปเล่นการพนันติ เป็นพันล้านตัวนี้จะเอาจังได๋ล่ะเฮา เงินเป็นเงินไปละเงินหมู่เฮาเฮ็ดบุญได้บัด รวยปานนั้น มันรวยปานนั้นอีหลีบ่พระบัดนี้เอาเงินไปใส่ก็ได้ก็ได้คือบ่ไปสร้างโรงพยาบาลพุ่น คือบ่ไปสร้างโรงเรียนพุ่นน่ะ คือบ่ไปสร้างคนที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเขาเรียนเก่งพุ่นน่ะ คือบ่ไปสร้างคน ถ้ามีเงินหลายปานนั้น อ่ามันก็เตือนใจเฮา เฮาเทศหลายมื้อน่ะ เรื่องของเรื่องมันเป็นจังซั่นเฮาชั่วคือหมู่ไว้เฮาขอตายซะ อันที่ชั่วคือหมู่นี่แม้แต่ขนาดจิตเดียวนี่ เฮาสิกั้นใจตายเลยว่ะเฮาสิบ่ขออยู่ดอก เอาปานนั้น แล้วยังชั่วก็ดอกกระเดียแต่มันเกิดมาจังได๋แม่ มันบ่เป็นมนุษย์เลยน่ะโอ้ยมันกระเทือนใจเฮาว่าหยังดอก ให้เขากราบเขาไหว้เฮ็ดหยังคือบ่สึกขาลาเพศไปซะ ถ้าบ่สามารถปฏิบัติได้ บ่สามารถเป็นพระเป็นสมณะได้ ก็สึกขาลาเพศไปซะแล้วก็จบ มีผู้ใดว่าเด้ เดี๋ยวเมียร้อยคนพันคนก็เอาไปแม่ สิเล่นการพนันพนันก็เล่นไปแม่สิว่าหยังแต่นี่เฮาเป็นพระเด้ เป็นพระเป็นสมณะดิ หน้าที่เด้เอาเป็นครูเป็นบาของเขาเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ สิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ สิหลวงปู่ไปลงหมู่ลงพวกโอ้ยมันบ่ลงเด้ เฮาลงแต่พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัยเท่านั้น นี่อยู่เพิ่นเฒ่ายังหลวงปู่บุญมาข้าพี่ละธรรมโม ก็เฒ่าก็แห้ง ผู้เฒ่าก็เก้าสิบกว่าร้อยแล้วผู้เฒ่าธรรมดาเด้ อันนี้จอยๆเดินอยู่ยังแข็งแรงอยู่ดอก ผู้เฒ่านี่วัดป่าศรีพนมไปกราบเพิ่นหลายเทื่อแล้วละ แต่บ่อยากไปรบกวนผู้เฒ่าซื่อๆ นั่นน่ะ บัดเฮาสิไปกราบไผล่ะบัด พระกับพระผู้เฒ่าล่ะบัดมีแต่ผู้เทหน้าเทหลังดอกบัด เฮาคือกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบธรรมกราบวินัยนั่น เฮ็ดเอง ต้องเฮ็ดเอง ต้องแกงเอง ต้องเคารพพระพุทธเจ้าเองบ่แม่นว่าสิไปขอบุญขอกุศลกับผู้อื่น สร้างเองพระเจ้าให้สร้างเอง เนี่ย ให้ทำเอง เราตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น นั่นการประพฤติปฏิบัติการกระทำพวกเธอกระทำเองเป็นเพียงผู้บอกทางเฮา เฮาสิเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วใจก็แล้วแต่ใจเพิ่นก็บ่ได้ห้าม ทางนรกเป็นแบบนี้เพิ่นบอกไว้ไผอยากไปก็เฮ็ดเอาไปซะแม่ นี่ทางสวรรค์ทางพรหมโลกเป็นแนวนี้ทางอริยบุคคลเป็นแนวนี้เพิ่นบอกไว้เบิดนั่น เฮาก็ต้องพร้อมเบิดว่าเฮ็ดจังได๋ซั่น อันนี้เห็นพระโอ้ยรับบ่ได้ ไปไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์กันว่าเพิ่นมีพรรษาหลายบวชแตะโดนแล้วโอ้ยสั่งผู้กาบวช สามหมื่น พรรษาพุ่นน่ะ ผลสุดท้ายก็ไปตกมหาเวจีนรกอยู่นั่นเฮาจึงบ่ลงง่ายๆนั่นน่ะ หรือเฮาสิไปลงบ่บัด คนละเอียดมันธรรมดาเด้